ถ่ายเป็นคลิปวิดีโออยู่กับน้องๆนะครับ เราเสียงดังนิดนึงขอนแก่นมาราธอนสู้ไม่สู้ เฮ้ยดังหน่อยสู้ไม่สู้โอ้ใจของเราแล้วครับยายบ๊วย6 ชั่วโมงนะ
7 6ก็ได้6
โอเค6นะ6ก็ได้ไปพร้อมกัน โอเคครับพี่นนท์พูดบอกว่า ไปช้าๆไม่ต้องรีบแล้วพี่นนท์มันก็แซงพี่ลูกเสือตลอดเวลา
เอาสัก5 ชั่วโมงก็พอ
ตลอดนะตลอดเวลาครับเยอะมากๆเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเบิ้มมันเห็นชดามันอยู่แวบๆไปไหนละ
สนุกสนานกับการวิ่งนะคะ
ครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ไอ้ฟุ้งฟิงอ่ะฟุ้งฟิงอ่ะ เอ้ยมันไปไหน
10 seconds
หนูนึกว่าจะ
3 2 1
โอ้ โอ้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 ไปแล้วครับ 1,800 ครับ โอ้ เอ้เพชรเซอร์6ลูกโป่ง6 ชั่วโมงโอ้ ลูกค้ามาลูกค้ามา เพชรเท่าไหร่ลูก เพชร8เพชร8ตามมา ใครนำวะใครดับใครจำไม่ได้หนูใช่ไหม
ค่ะ
เออ
โอเคค่ะ pacer 6 ชั่วโมงนะคะ
แล้ว เมื่อกี้ดันเสือกวิ่ง pace 6ไอ้หนู
เขาก็หลบขาแรงเขาหลบขาแรง
ฉันวิ่งตาม ดูเหงื่อดูเหงื่อ
หลบขาแรง
ต่างประเทศแหละแต่อย่างน้อยเขาก็เป็น ของคนไทยนะครับ สวยมากเลยที่นี่ติดไฟเป็นธงชาติเดี๋ยวเรียกลูกค้า นี่5:30ครับ ฉันประจานเธอนิดนึง รักษาเวลามันมี first มาราธอนอยู่เป็นร้อยคนนะครับเขาจะอาศัยหนูนะ ไหนใครหัวหน้าวะยกมือ จับมือไอ้วันอยู่ข้างหน้านี่มาเลย วิ่งไปได้ไง pace 6โอ้โหวิ่งตามเกือบตาย สู้ไหมลูก 5 ชั่วโมงครึ่งมา เพจ7มาตามมาเพจ7นี่ อีลูกโป่ง5 ชั่วโมงสีชมพู ผู้แหลมวิ่งตามมันมา บอกมาตรงๆ5 ชั่วโมงต้องวิ่งเพชร
6
6ไม่ได้ลูกนะครับ นักวิ่งหวัดดีลูก นักวิ่งเขาตายได้ดีค่ะ <laughs> เอานะครับถึงจุดให้น้ำกินด้วยนะเว้ยนะครับ อ่ะตามมา5 ชั่วโมงเพจ7สู้ไม่สู้ เพจ7ตามมาครับพี่ลูกเสือเจอนี่จะเป็นพระก็ไม่ใช่นะครับ
ไทยบ้านครับไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้านครับ
บุยงกงเกง คือสรุปว่าเมื่อกี้พระกำลัง บิณฑบาตอยู่ ไปคว้าย่ามเข้ามา <laughs> น่าเอ้ยภาพชัดมากแก
เดี๋ยวเดินตามก้นพระเลยครับ
อันนี้แรงบันดาลใจจากเพิ่งมีงานหมอลำเมื่อวาน
อ๋อเหรอลูกเหรอ
หมอลำ festival ครับเมื่อวานครับ
มันมากอ่ะ ขอให้สำเร็จนะครับบุรีรัมย์ไปเปล่า
ครับครับ ครับ บุรีรัมย์ไม่ได้ไปครับ
เอาหน้าเอาหน้าเอาติดๆกันเลย ขอบคุณพี่ๆเทศบาลเมืองเก่าใช่ไหม ขอบคุณมากครับ เทศบาลเมืองเก่ามาเชียร์น่ารักมากขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ดีครับเสียง music น้องมิมี่นี่หูกระดิกทีเดียว แล้วก็ดูชุด นี่มึงตั้งใจใช่ไหมเนี่ย รู้ใช่ไหมเนี่ยว่ามันจะมี music อยู่ข้างหน้าเนี่ย
รู้ว่ามีหมอลำ
มิมี่ มาราธอนที่อะไรครับลูก
ที่สี่จ้า
ที่4แล้วเห็นไหมครับ เอาข้างหลังโอ้โหเลยเหรอ นี่เขายังไม่มีแฟนนะ
สู้ๆจ้า
อย่าโบยอย่าโบย เพราะมิมี่เขาเลือกได้นะครับ โอ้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  โอ้ รับข้างหน้ารับข้างหน้า โอ้ โอ้โอ้โอ้ หนึ่ง step โอเค โหยกดดันก็ไม่ได้มิมี่ <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยมากเลยครับ โอ้พระธาตุสวยมากๆ พระธาตุแก่นนครครับ โห ได้วิ่งรอบมึง คุ้มแล้ว เดี๋ยวขอไหว้ พระธาตุหน่อยนะครับ โอ้เป็นบุญของลูกจริง ได้มากราบ พระธาตุแก่นนคร นะครับ สาธุครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณครูเจอฝาแฝดแสนสวย
ขอบคุณค่ะ
มาวิ่ง มาราธอนครั้งแรก
มาราธอนแรกค่ะ
ก็อวยพรให้เขาเป็นที่หนึ่งตลอดกาลนะครับเพราะเขาติดเลขหนึ่งไว้ด้านหลัง
ขอบคุณมากค่ะ
ตัวเบ้งมาก
เห็นไหมดูไหมคะ
ขอให้สำเร็จลูก yes เก่งมากยินเสียงสล้อไหมครับ มีบออกเขาเรียกโปงลาง โอ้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  ขอบคุณครับ โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณครับโอ้ เยี่ยมขอบคุณครับ โอ้โห โปงลางมันจริงๆฟ้าสว่างเลยนะครับ
อะไรนะครับ
มันจริงๆเลย โอ้ โอ้ยสุดยอด โอ้ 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 โอ้โห โรงเรียนขามแก่นนครสุดยอด สุดยอดสุดยอด เย้ โอ้โหมันมากเก่งมากเลยขอบคุณครับ โอ้ ได้กลิ่นสเปรย์แล้ว ไปนะครับ เข้าแล้วนะครับ
ยังแล้วครับ ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ขอบคุณครับครู
มีหลักฐานมีหลักฐาน เชียร์ลูกเชียร์โอ้ โอ้ มีเพลงมาราธอนนะครับ โอ้โอ้โอ้ สุดยอด โอ้ขอบคุณครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณครับ สุดยอดสุดยอด กินกล้วยก่อนครับกล้วย ช่วยได้ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละก็ไม่รุ่นหมากละก็ว่ากัน เออจะมาเบิ่งลงเอ้า แตะมือกับเพิ่นนะแตะมือกับเพิ่นนะไอ้พ่อมันมีเรื่องใจนะท่านว่าเอาสู้ๆไปสู้ๆไปมันไม่ไกลดอก ใกล้ๆนี่ละไม่กลุ่มแน่ตัว
โอ้
โอ้ผู้ใหญ่มาละโอ้ย มีแต่คนงามผิวสวยกับว่า
โอ
ผิวสว้ย กำลังมั่งคั่ง
โอ้ ตลาดขายวัวเหรอครับ โอ้เจ๋งอ่ะเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์เขานัดมาเอาวัวมาขายกันครับที่นี่ สุดยอด นักวิ่งก็วิ่งไปขายวัวก็ขายไป โอ้ สุดยอดครับถ่ายเป็นหลักฐานไว้ว่ามาถึงจุด checkpoint จริงๆ เอามาลูกมา เราเข้า ตุ๊ดตุ๊ดด้วยกัน จุด checkpoint ที่2นะครับ โอเค วิ่งขอนแก่นแน่นอนครับ เพราะว่ามีไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าเห็นไหมโอ้โหเนินนี้สุดจริง กิโลที่36หน้าโรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นนี่ถึงรั้วมหาลัยนะครับ โห เนินนี้สุดๆจริง มา
ครับผม
โอ้โห
ตามพี่มาตามพี่มา
โอ้ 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 ไปเลี้ยงนะโอ้ โอ้ ขอบคุณครับไปไหนอ่ะเอาไปนวล เช็คใช่ไหมครับ เช็คชิปต้องถ่ายหน้ากรรมการไว้ สวัสดีครับ ครับพอเข้ามาในมหาลัย นิสิตเขาก็ เชียร์ โอ้ มันเมาป่ะเนี่ย มันเมาหรือมันมั่ว
พูดตามพี่
พูดตามพี่
พูดตามพี่ชอปเปอร์
พูดตามพี่ชอปเปอร์ เอาเฮ้ย แล้วมันหยุดซะละ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับโอ้ น้องๆใส่ชุด เหลืองแดงธรรมศาสตร์นี่หว่า เฮ้ย พี่เข้าผิดมหาลัยใช่ไหมนี่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมไปว่ะ เอามาเหลืองแดงอ่ะ
ถูกแล้วค่ะ เป็นกุมารค่ะ กุมารทองค่ะ
กอดกัน นึกว่าเข้าผิดสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับอ๋อ วันฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยคนนี้สวยขอกอดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ น่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณครับน้องๆไม่เชียร์แล้วครับ คณะนี้ไม่เชียร์แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปฟ้องคณะบดี เดี๋ยวฟ้องคณะบดีครับคณะนี้ไม่เชียร์แล้วครับ ไม่เชียร์ทุกอย่างว่างเปล่า <laughs> อ๋อย้ายมาอยู่นี่ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไหมคะ
จากคอฟฟี่ดอลลาร์
เติมน้ำตาลนี่ค่ะ
โอ้โห
จากยูบาค่ะมีวง
ขอบคุณคุณแม่ขอกอดทีได้ไหม โอ้ขอบคุณมากครับต้องกินใช่ไหมเนี่ย
กินชิมนิดนึงค่ะ
ตายแล้วชีวิตก็ไม่ได้ชอบ ช็อกโกแลตเท่าไหร่ กินกับคนสวย
ค่ะ
ชอบมากเอ้ยเร็ว
อร่อยมาก
เร็ว45ยังไม่มี เข้าเร็ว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  โอ้น้องมันมาก โอ้ ไอ้หนูขอพูดอะไรหน่อย ไอ้เด็กทุกคนซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยเกรดเอทุกคนเย้ เย้ เกียรตินิยมด้วยลูกเกียรตินิยม เอาเกียรตินิยมไปเอ้ มาก กลัวกอดกัน โอ้ โอ้ ไอ้เด็กตั้งใจฟัง ปีนี้เกียรติเอเกียรตินิยม ขอบคุณลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ ขอบคุณครับ น่ารักนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้
สู้นะคะ
มีทีมเจ้าหน้าที่พนักงานของเขาก็ น่ารักนะครับไม่ใช่แค่นิสิตนักศึกษาอย่างเดียว เฮ้ยไอคณะนี้มันซึม เด็กๆตั้งใจฟังกองพร้อมมาทางนี้แล้วพร้อมตั้งใจฟังพนมมือ เอทุกวิชาโอ้ยมัน โอ้ สนุกมากเลยอ่ะที่เนี้ยโอ้โอ้
ข้างหลังหน่อยค่ะขอข้างหลัง
โอเคโหน่ารักอ่ะชอบมากเลยรถถนนคนทำบุญ
ค่ะเดี๋ยวต้องเซลฟี่กันหน่อย
เฮ้ยมาทุกงานเลยพี่ลิเกเนี่ย เอามา โอ้โอ้ ขอบคุณมากครับทุกคนไม่รู้จ้องอะไรอยู่ครับนิ่งมาก <laughs> โอเค ไอ้โม่ได้กูนะมึง
ได้แน่นอนครับครูไม่มีพลาด
<laughs> ไม่รู้จ้องอะไรกันแบบเอาเป็นเอาตายอ๋อรอญาติ จบแล้วนะครับเท่าไหร่วะ4 ชั่วโมง57 58 นาทีครับ จบละ ก่อน5 ชั่วโมงด้วยนะครับต่อของเรากรุงเทพมาราธอน
ไม่ได้ไปครับ
โอ้เสียดายมากเพราะพี่ต่อนี่เป็นลูกโป่งที่รักษาวินัยมาก
ไป <laughs> ขอบคุณพี่ลูกเสือครับ
ปรากฏว่าวันนี้ลูกโป่งที่เนี่ยโอ้โหต้องไล่กวดมันนะต้องพยายามบอกมันว่าวิ่งเร็วไปช้านิดนึงขอบคุณครับพี่ต่อ
ครับขอบคุณคร
จบัเท่าไหร่ครับวันนี้
บไว้เจอครับ 4 ชั่วโมง 20 ครับ
โอ้โหเยี่ยมมากครับครับโหเจ๋งไปตัวเป็นเซเลบโอเค
นิวพีบีครับ
สวัสดีครับลูก ได้ครับมาเลย first มาราธอนด้วยเก่งมากเอามา
มาเร็วจะไปถ่ายกับจะไปฝากพี่ลุง
ไม่เอาเสื้อไม่ต้อง
ไอ้ลุงเนี่ยมันเป็นนักวิ่งเก่าเอามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตั้งกวนมา
มาเร็วชมพู่
แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่สนพี่สนมา
เอามาเข้ามา ไอ้ลุง ไอ้ลุงนี่เพื่อนเธอไม่ธรรมดาวิ่งเท่าไหร่เนี่ยอ๋อ21ด้วยอ่ะลุง
เดี๋ยวเอาป้ายขอนแก่นข้างหลังด้วยนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับโป่งไอ้เปิงอ่ะ
ไอ้โป่งไอ้โป่ง
เหมือนใช่ไหมคะเหมือนพี่
เอ๊จบไหมเนี่ยฟู
โอ้ย
โอ้ ย
35 35
เวลาเท่าไหร่
4 ชั่วโมง 42
35
โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เสื้อกับเหรียญสวยด้วยเสื้อสีดำชอบมากน้องๆขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ยังมีข้างหลังอีกเยอะ อดทนนิดนึงกินแล้วยังครับ
ยังเลย
ต้องขอบคุณน้องๆที่ขอนแก่นทุกคนนะครับที่นี่น่ารัก ทุกคนเลยชาวบ้านกองเชียร์ขอบคุณมากๆครับนี่ครับประธานชมรมคนวิ่งยาวโอ้ยวันนี้เรามาเยือนถึงถิ่นเลย
คนวิ่งยาว ขอบคุณพี่แหลมมากนะครับ ขอบคุณครูแหลมนะครับที่มาเยี่ยม
นี่พี่เสือจะบอกพี่เสือว่ารักที่นี่มาก
ขอบคุณมากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แล้วแบบดีโอ้
รักจุ๊บจุ๊บ
โหจะแหลก
สยิว
โอ้แบบที่นี่แบบน่ารักอ่ะ จากคณะเทคนิคการแพทย์โอ้น่ารักนะเนี่ย นวดมาอะไรเงี้ย น่ารักมาก
เหมือนคือจังหวะที่พ่อมันคงคือจังหวะ
โอ้เทคนิคการแพทย์หมดเลยเหรอ โอ้น่ารักตั้ง น้องๆเทคนิคการแพทย์ตั้งใจฟังนะครับ เอาเอไปทุกวิชา เอ โอ้ น้องสุดยอดมากอะลูกสุดยอด เฮ้ย ไอ้ทำด้วยอะไรอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะครับ อ๋อมันชามาเหรอครับโอ้โหสุดยอด ครับ มาราธอนนี้จบแล้วก็ดีใจที่สามารถ ต่ำกว่า5ชั่วโมงซึ่งเอาสถิตินี้ไปวิ่ง บอสตันมาราธอนได้แล้ว yes ฝันมานานแล้วนะครับก็ได้แล้วนะครับ ก็4ชั่วโมง57นาทีนะครับขอบคุณทุกคนทุกกองเชียร์นะครับครับคุณครูเจอคุณหนุ่งหนิงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ
แฟนคลับครูแหลมค่ะ
ไปอยู่ต่างประเทศ
<laughs>
แต่ทุกครั้งเขาก็รักและก็คิดถึงบ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรก็ช่วยเหลืออย่างเงี้ยน่ารัก
คุณครูแหลมน่ารักค่ะ
เป็นคนไทยที่ไม่ลืมเนาะ ไม่ลืมขออนุญาตไม่ลืมกำพืชตัวเองและไม่ลืมว่าเรามาจากที่ไหนนะพอเราไปอยู่
คุณครูอบรมโดนคุณครูอบรม
เราได้ สิ่งที่มันดีกว่าในประเทศของเราเราต้องไม่ลืมว่ามันจะมีเด็ก นะครับมันจะมีคนอีกเยอะแยะที่แค่รองเท้าคู่เดียวเนี่ยเวลาน้องได้นั้นน้ำตามัน ซึมเพราะว่า เขาไม่เคยมี คิดถึงตอนที่เราไม่เคยมีอะไรแล้วได้สิ่งนั้นมาเนี่ยโอ้มันแบบ เนี่ยขอให้รู้สึกความรู้สึกนั้นนะลูกนะมันก็จะทำให้เรา ชีวิตเรามีค่ามากเพราะเราได้มอบสิ่งที่มีค่าให้กับ คนที่เขาต้องการมันนะอ่ะขอบคุณมากลูกน้องหนิงอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ